ก็มองเซซาตีเปล่าโตมองเซซาตีเปล่า
นี่ คุณผู้ชมครับนี่ครับ กำลังจะเอา เจ้าแม่ตะเคียนขึ้นนะครับ ก็ดูนะครับ เส้นแล้วก็ เส้นวงกลมล้อมรอบดวงจันทร์เลยฮะ แปลกมากครับ หลายสีนะฮะ โอ้โหเลยเชื่อแล้ว หลายสีฮะ
โอ้มวยโอ้ตู้กล้วยเราแต่แอร์แน่สักยวง
ของผู้ใหญ่ชอบนี่ชอบตัวไหนมากที่สุดครับวันนี้
คือ ชอบวันนี้ครับ
ครับ
วันที่กับเวลา วันที่ก็วันที่30 <chuckles> เวลาก็
ครับ
13 นาฬิกา
13 นาฬิกา
ครับมีแค่นี้ครับที่จะ เสี่ยงดูนะครับ <chuckles> ผมเองก็
ว่าใหม่นะผู้ใหญ่ว่าเลยนะวัน
ครับก็ที่ อยากจะถามนะครับว่าผมชอบ <chuckles>
ตัวไหน
ตัวไหนครับก็มี
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่30
30
3ใช่ครับแล้วก็อัญเชิญขึ้นมาก็ประมาณ 13 นาฬิกา
13 นาฬิกาก็คือ13 30 กับ13
ครับผมครับ
ในส่วนตัวเลขของแม่เจ้าแม่ตะเคียนเลยจริงๆก็คือ คิดว่า ท่านให้ตัวไหนครับ
4 9 5
495ครับ495เนาะ
ครับผม
แล้วแต่ดวงเนาะท่านผู้ใหญ่เนาะแล้วแต่ดวงเราก็ว่าไม่ได้นะครับ
แล้วแต่ดวงครับ <chuckles> ขอโชคขอลาภกันนะครับ
ขอโชคขอลาภกันแล้วแต่ดวงครับ
ครับ ครับก็ขอ สวัสดีนะครับ พี่น้องที่รับชมอยู่ทาง YouTube ตลอดทั้งทางเฟซทาง LINE นะครับ
ทีวี
ทางทีวีนะครับวันนี้นะครับกับผมเองก็ <coughs> ได้มีโอกาส นำ พ่อตะเคียนมาถึงวัดเต่าทองแห่งนี้แล้วนะครับ ความยาวก็ประมาณ 17 เมตรนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ กระผมพร้อมทั้ง พี่น้องชาวบ้านตะโมมที่ได้มีการบริจาค ทรัพย์ คนละพันคนละ500นะครับที่ จ้างแมคโครมาก็ ใช้งบประมาณเยอะพอสมควรนะครับก็ยังไม่มีทุนที่จะดำเนินการต่อ เพราะฉะนั้นนะครับก็ ถ้าท่าน ได้โชคได้ลาภนะครับก็ให้ช่วยมาสร้าง ปัจจัยตรงนี้ช่วยสร้างบ้านให้ท่านอยู่นะครับ แล้วก็รอปัจจัยที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับก็คงจะไม่มีอะไร นอกจากเราจะ รอ ให้ ผ่านพ้นวิกฤตก่อนนะครับช่วงนี้ก็ยังรอ ถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะ นำเสนอแล้วก็จะพาพี่น้องชาวบ้านตะโมมเพราะเราทั้งสองหมู่ จะมีการบวงสรวงให้ท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเชิญ ท่านขึ้นอยู่ณสถานที่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับก็ คงจะใช้เวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งหรือท่านใดที่ต้องการที่จะมา กราบไหว้สักการะบูชาหรือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่บ้านตะมมแห่งนี้
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภนะครับก็โบสถ์ก็มีนะครับมีหลวงพ่อใหญ่ หรือหลวงพ่อโตนะครับพร้อมทั้งองค์พระธาตุทั้งสององค์ องค์พระสำริดองค์พระนารายณ์ที่ปราสาท วัดเต่าทองก็มีนะครับพร้อมที่จะ ให้ท่านมากราบไหว้สักการะบูชาตลอดทั้งแม่ตะเคียนที่เพิ่งอัญเชิญขึ้นมา เมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็วันนี้ก็เชิญขึ้นมาอีกต้นหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านใดที่มีจิตศรัทธาหรือ ขอประสบผลสำเร็จก็ให้ท่านช่วยบริจาค ทรัพย์ตรงนี้ เพื่อที่จะได้สร้างคุณงามความดีสร้าง ศรัทธาและก็เพื่อ สร้างพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในวัดปัตตบงของเรา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็มีแค่นี้นะครับที่จะ <laughs> ฝาก พี่น้องเราครับก็ขอ
35โอ้จิบ่า
35เลยเนาะ35อะไรนะ
35แต่เอาแต่เนาะ
พี่ชี้หน่อย35ตัวไหนชี้หน่อยเพื่อว่าสัมผัสได้ ตรงไหนฮะ
เดี๋ยวนะให้ดูเล็งก่อน
ดูภาพ
อันนี้เนอะ
ไทย
ครับ
นี่หนึ่งตัวสองสามเรียงกันมาเลยเนี่ย
35
เลข
35ไม่จังเลย ให้เปิด35มวยโอ้3
35ชัดมากแต่ว่าอยากได้ตัวหนึ่งนี่นะตัวอะไร
แน่
35
เหมือนตัวที่ข้าเห็นนั่นแหละ โอ้ถ่ายไม่ได้มันแบบ
ให้ผู้เด็กเบิ่งโทรศัพท์ก็โทรศัพท์เบิ่งน่ะน้องมันนะเปิด
เลขอะไร เลข5ครับชัดไหม
ชัดเนาะ
5อะไรครับเนี่ยชัดมากเลย เป็น5อะไรเนี่ย ดูเหมือน9หรืออะไรเนี่ย5อะไรเนี่ยเดี๋ยว
นากาเป็น
39ใช่ไหม เลข5 5นี่5
5ตัวข้างหน้า
นี่5เนาะ คุณยายมาชี้หน่อยครับดูชัดๆสวยมากเลย
539
ไปนานๆมันก็50
เป็น8
วงกลมใหญ่นี่มันก็50อันนี้มันก็5
มัน50บอก เอา
ถ้า50ก็ เท่ากับเลขที่บ้านนั่นแหละ บ้าน50
ดูชัดๆเลยเนาะ
501 50/1
อ่ะ
9
เนี่ย
เออ
9เลยนะ
ตั้งใจ
5 9 5 3 9เอ้ย เดี๋ยวดูให้ได้ก่อน
ไอ้อะไรนะ ไอ้ก็ไปเศร้าเดือมือ
ใครตาดีดูให้หน่อย
เออแต่ตาดี
ช่วยดูหน่อยแป๊บนึง
มองแต่เนี่ย
9เลยนะ5เลย5 9
บอกเขาจะยุ่ยจะบ้าบักปืด
8 8698 8698ทะเบียนรถของผู้ใหญ่นะครับ8698ทะเบียนรถของผู้ใหญ่ที่ทำพิธีนะ คนกล้วยคนอะไรมาตลอด เลขสวยนะครับท่านผู้ชมดูว่าเลขสวยอยู่นะครับ82เลขสวยนะ ทำไมว่าสวยเพราะว่าตอนนั้นทำพิธีเห็น เลข5แล้วก็มาเห็นเลข7เลข2นะครับนี่ก็82ก็คือเลข ก็สวยนะครับ85ก็เห็นนะครับ เป็นต้นตะเคียนที่สวยจริงๆเหรอ สวยมากเลย
เนื้อสวยเนื้อทอง
สวยมาก เนื้อทองด้วยทั้งเนื้อทองแล้วก็ดูราก จาก ไปถึงปลายเลยสวยมากเลย
เคลื่อนจะไปไหนมันดูที่เราเอง
อมอ้อม ยืดรถเจรันพาอยู่ตกเมน
ฮะ จักรยาน จักรเงิน
ข้างล่างจะมี3ตัวเป๊ะแต่ตรงนี้จะมี2ตัวเป๊ะจะเป็น78ตรงนี้3ตัวที่
78
ดูช่วง รอดท้อง3รอบจะได้ช่วง2 5 3
253
ใช่แต่หนูมั่นใจนะว่า253เพราะว่าหนูเล่นหวยบ่อย
โอ้ เมื่อกี้นี่ก็78ข้างบนใช่ไหม
ใช่
78กับ253
ยังไงก็เห็นถึงอยู่ใกล้อยู่ไกลก็เห็น
โอ้ ยังไงก็มองเห็นเลย
ใช่แล้วแต่สายตารายบุคคลนะ
บางท่านก็ คิด
แล้วแต่สายตา
แล้วแต่ดวงด้วยแล้วแต่สายตา
แล้วแต่โชค
78กับอะไรนะคุณพี่มีนะ7
253
253 253 253อ่ะฮะพิมพ์ด้วยนะครับ253 78กับ253โอเคน่าจะใช่แล้วล่ะ
โอ้ยจะนานให้นะ
เราไปอันจีรถจุตูร์ มองจุตูร์จแล้ว
นะก็เห็นตรงไหน
นี่ตรงเอ็งครับ
ลุงเห็นตัวไหนตัว
นี่ครับ อันนู้นลบครับครับ
ตรงชี้เนี่ยครับเป็น
ครับครับ
อุ้ยโทษนะครับ ลุง
ครับ
โอ้นี่เนี่ยนะ เห็นตัวไหนนะลุง
59
59ไหนตัวไหนชี้เนี่ย ลุงชี้หน่อย
โอ้ตาเมื่อกี้เห็นอยู่
อ๋อ เมื่อกี้นี่ลองส่อง ตาลองจับกันนะ เห็นอะ ตรงไหนครับจับไว้หน่อยก็ได้ ไม่ใช่หายแล้วบอก
หาย หายเลย
ฮะ
หาย
หาย
ครับ
หายจริงเลยตัวนี้
หายจริงๆเลยครับ
หาย
โอ้นู่นก็เห็น
เห็นอะไรนะเมื่อกี้นี่
นู่นไปแล้วนี่ไหนแล้วนะผมพูดนะ
เห็น59หาย
59ด้วย
เลย